ฝั่งทางทิศตะวันออก นะครับ ไต้ฮงกงโจซือ ปางนั่งนะฮะปางประทับ จะเข้าสู่กองไฟ ในขณะนี้ครับ โดยศิษยานุศิษย์ ก็ขอให้ศิษยานุศิษย์มาผลัดเปลี่ยน เกี่ยวกันข้างนอกนะครับแล้วก็ เรื่องของขอเสียงปรบมือดังๆ ไต้ฮงกงโจซือ ปาง เจ้าแม่ทับทิมมาโจโบ กวนอู หรือหนวด ตง ตลาดตะลุบันสายบุรีศาลเจ้า เรา เฮียกง ปัตตานี กงนะฮะตลาดตะลุบันสายบุรีศาลเจ้าเล่าแก้ตง เราแม่ตงโพ เจ้าพ่อเสือ เอาละครับตอนนี้องค์พระก็ทยอยนะฮะก็จะมีพระดนตรี เทพเจ้าโชคลาภไทเก๊กเอีย แล้วก็ในส่วนของขอเสียงปรบมือดังๆครับ เทพราชา เจ้าแม่ โอเต็กนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะฮะรอให้ ไฟสวยไฟงามนะครับเจ้าแม่ปูเต็ก องค์พระมีทั้งหมด15 องค์นะฮะไฟแสดงคล้ายลายมือเอาละครับขอเสียงปรบมือครับศิษยานุศิษย์และ มังกร ศิษยานุศิษย์หลวงปู่เล่าเอี้ยกงเดินนิ่งๆครับลูกนิ่งๆตรงกลางนิ่งๆนะครับนิ่งๆตรงกลางนิ่งๆนะ มีสตินะครับแล้วก็สมาธิ ไม่ต้องกลัวนะครับว่า กงเนี่ย มีความสุขนะ เอาละครับตอนนี้เข้ามา เป็นลำดับ ที่เท่าไหร่แล้วนะต้องบอกว่าศิษยานุศิษย์อาจจะได้เห็นแล้วก็ได้ อัญเชิญเกี้ยวที่มีองค์พระประทับนะเข้าสู่กองไฟกันทุกคนเลย นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ หนึ่งผงนะฮะ ไซฮงกงโจซือฟางยือ เจ้าแม่ทับทิม มาโจโป ฮกเอ็กแปะกง แล้วก็ที่จะเข้ามาต่อไป นั่นก็คือ กระทิงแดงแรงฤทธิ์นะ กระทิงแดงแรงฤทธิ์ ผงนะ เจ้าแม่โต๊ะโป๊ะนะ พระจากศาลเจ้าแม่โต๊ะโป๊ะ เจ้าพ่อเสือ กวนอูถือหนวดนะ ตามลำดับนะครับ พระดนตรี เทพเจ้าโชคลาภไชเซ็งเอียนะฮะ แล้วก็ตามลำดับนะ อาจจะมีสลับเข้าหน้าเข้าก่อนเข้าหลังเนี่ยฮะ ก็ว่ากันไป ก็จะมีพระเทพเจ้านาจา เจ้าแม่บูเซ็ก เดี๋ยวนะ ไปหาเอาก็แล้วกันนะครับ ปรบมือดังๆ นะ อย่าอยู่นิ่ง อย่าอยู่นิ่ง สาวๆ ผู้หญิงอ่ะ ปรบมือหน่อย ปรบมือหน่อย ศิษยานุศิษย์อยากจะฟังเสียงปรบมือจากสาวๆ ครับ พี่ยิ้มนี่แกก็เดินไปเดินมา เดินมาเดินไปเนี่ย รวม